ทุกคนลุยเลยครับตอนนี้ทาเนียจัดให้นะครับราคาถูกมากนะครับ เหลืออันถ้าซื้อแท่งเดียวนะครับจะเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าซื้อคู่จะเหลือในราคาสองร้อย เก้าสิบบาท เอ้ยไม่ใช่ถ้าซื้อคู่เหลืออะไรนะ
ซื้อคู่ตอนนี้เหลือในสาม
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยสิบบาท
ไม่ใช่ สามร้อยเก้าสิบ ขอโทษครับ
แต่ว่าถ้าใครมีคูปองใช้คูปองได้
มีคนใช้คูปองนะครับก็จะเหลือสามร้อยสิบบาท มีคนกดได้แล้วนะครับ ทุกคนรีบลุยรีบลั่นเลยนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทได้สองแท่งสามร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้มีคูปองอะสิ ทำไมพี่นุไม่แต่งนะพี่นุต้องรายงานก่อนนะครับแล้วก็วันนี้พี่นุออก ไม่ได้ออกเร็วนะครับพี่นุ่นออกเร็วก็ให้พี่นุ่นแต่งหน้าไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นโอกาส ดีที่ให้พี่นุ่นเนี่ยได้ลองใช้มัสคาร่าของทาเนียให้ทุกคนได้ดูทุกคนรีบกดเลย แท่งเดียวห้าสิบเก้าบาทอุ้ย เกินไปเปล่าอุ้ยขอบคุณครับเกินไปหรือเปล่า มีสีอะไรบ้างจะมีสองสีนะครับเป็นสี super black ก็คือสีดำและจะเป็นสี brown ก็คือสีน้ำตาลนะครับจะเปิดให้ดู
พี่มาถึงปทุมแสนกลุ้มใจ
กันเ
น้องไม่ไหว ไม่มา
นี่
ว่า
นี่นะครับ
เป็นใน
สีแตกต่างชัดเจน
ว่าจะเจ้าลืมความหมายที่เคยให้สัญญาลืมสัจจะวาจาที่พี
นี่ ดำและ น้ำตาล สัจจะว่า ลุยเลยครั่บทุกคน
มาเมือง
สีน้ำตาลปัดคิ้ว
ปทุม
สีดำปัดขนตา
พี่มาถึงปทุมกรุงใจจริงเอ่ย
โอ้น้ำฉ่ำมาก
ไม่พบแม่เมยสาวหน้า มันลืมแล้วหรือน้องว่าจะครองคู่กันเจ้าลืมความหมายที่เคยให้คำมัน
ทุกคนดูดิ มันฉ่ำมาก มันเยอะมาก ทุกคนมันคุ้ม
บอกว่าชายอย่างฉันคำพูดนั้นไม่
มันฉ่ำจริง
จริง
โอ้มันฉ่ำจริง
จะเปลี่ยนใหม่
ให้เยอะมาก
ทำไมไม
มาสคาร่าราคาดีมันเยอะมาก
่บอก
เมื่อกี้แบบผมแทงเข้าไปอ่ะ ข้างนอกเด้งออกมาเลยอ่ะ
ไม่ดอก
ผมก็ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันน่ะ มันเยอะมากปริมาณน่ะ พี่นุปัดให้ดูหน่อย พี่นุยังไม่ได้แต่งหน้าเลยจ้ะ คุ้มจริงครับทุกคน
คนอยาก
รีบกดนะ มันมีสินค้าจำนวนจำกัดนะครับ
ไม่ต้องการนี้ไปแต่งงาน
ลุยเลย
กเศรษฐี
เอ่อเป็นสีดำและสีน้ำตาลครับ ขอดูหัวแปรงหน่อยได้ไหมได้เดี๋ยวขอเปิดสีน้ำตาลแล้วกัน
โอ้แม
ตาลก็เหมาะแบบลุค everyday ตอนกลางวัน
่ทูลหัวอยู่กับผัวคนดี ถึงชาขาตอนแล้วแน่นอนบางกะดีตั้งแต่วันนี้ไม่ไปแล้วเมือง
ได้ไหม แบบเนี้ยได้ไหม ได้ไหมเห็นยังครับนี่คือหัวแปรงทุกคนอยากเห็นหัวแปรงทรงนี้มีการเว้าให้เข้ากับ หัวตา
ไม่ไปแล้วปทุมกรุงใจสมัคร
เห็นไหม
ไปหา รักฝากยา กับสาวมอนอยากมีเมียมอนไว้